มาอีกหนึ่ง
มาอีกหนึ่ง ทุกคน challenge พี่ปิมเดี๋ยวหนู ปักหมุดก่อน challenge พี่ปิมครับตอนนี้เราเปิดด้วย challenge พี่ปิมคือหนึ่งร้อยแดงแรกห้าเทา
มาอีกสอง
มาอีกสอง เรามีพยานนะเพราะไทยจะเห็นแอปเด้งนะครับ มาอีกหนึ่ง โห Oh my god ดึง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  ขอบคุณครับขอบคุณพี่จุ๋มนะครับขอบคุณทุกคนนะครับ พี่ๆถ้าหนูอ่านเม้นใครไม่ทันอ่ะขออภัยนะจ๊ะเพราะว่าเม้นมันขึ้นเอามาอีกหนึ่งท้าย
เอามาอีกสอง
มาอีกสอง เฮ้ย นี่มันอะไรกันเนี่ยแม่น้อยมาแล้ว เขาว่าแม่น้อยต่อ challenge นี้แน่ๆเลยอะ สวัสดีทั้ง สองพันสามร้อย คนนะคะ อุ้ยทุกคนพี่สาวพี่สาวเอามาอีกหนึ่ง
โอ้ยพี่วุฒิตามทันไหมพี่หนุ่ม
ท้าย มาอีกหนึ่ง ทันไหมพี่วุ้นทันไหมพี่พี่ดู
เดี๋ยวพี่ทูนไม่รอเขาว่าเมื่อกี้
ถึงไฟแดงแล้วแล้วขอบคุณครับ
ฮัลโหลจะพอข้ามสะพานมาแล้วเลี้ยวขวาเลยนะดันจอดรออยู่
ถึง
จ้ะ
ฮ่า ฮ่าฮ่า
ไม่อยากเปลี่ยนเสื้อว่ะพี่ทูน
ฮ่า
เสื้อตัวเนี้ย
โอ้ยมาอีกหนึ่งท้าย
มันเป็นสกรีนแล้วมันมันเหงื่อออกเหม็นมากเลยอะ
เอามาใส่ทำไม
เฮ้
อีกหนึ่ง
เข้ามาอีกห้านี่
มาอีกห้า
เฮ้ย ทุกคน ไปแล้วนะคะสามแดงขอบคุณครับ
ตอนนี้หกสิบห้าใบแล้ว
มาอีกหนึ่งท้ายดู
มาอีกหนึ่ง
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 ฮ่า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  เลิกติดต่อเลิกติดต่อ สวัสดี
แม่ตั๊กแตนยังโยกมาแบบใหม่แล้ว เห็นยัง
ตะกึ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 ตะ อืมตะกึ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 เดม ต้องไปฝึกไปซ้อมอีกเนี่ย อ้าวทุกคนอย่าแพ้อย่าแพ้อย่าแพ้อุ้ยมาอีกห้าท้ายนี่
มาอีกห้า
ดูดู
แล้ว แล้ว
ดูนะดูนะเป็นพยานนะท้าย อืมจะ โอ้มาอีกหนึ่ง
อีกหนึ่ง
นี่ มาอีกสาม ชาเลยโอ้มาอีกสอง ขอบคุณครับ แปดสองเก้าแล้วตอนนี้ ทำที่วัดค่ะหนูนัดช่างมาทำที่วัดครับ เพราะว่า มาอีกสอง ท้ายเท่าไหร่แล้ว
สอง ตอนนี้แปด แปด แปด สิบใบ
ใช่เหรอ
ใช่
เหลือยี่สิบทุกคน เหลือยี่สิบใบ ตอนนี้ แปดสามหนึ่งแล้ว แปดสามหนึ่งแล้วกัน แปดสิบแปดสิบสาม ครบ challenge นี้หนูจะได้อ่า ร้อยร้อยอุ้ยมาอีกสามท้าย
มาอีกสาม
ท้ายทันปะเนี่ย
ทันแม่
จบ challenge นี้หนูจะได้ร้อย ร้อยห้าสิบแดงครับ challenge แรกจะได้ร้อยห้าสิบแดงครับ
มาอีกสอง
มาอีกสอง ปุ้ยแปดสามหกแล้วป่ะทุกคน
เหลืออีกสิบห้าใบ เป็น challenge นี้
เหลืออีกเท่าไหร่นะ
สิบห้าใบ
สิบห้าใบ สิบห้าใบจะปิด challenge ร้อยแดงแรกห้าเท้าของพี่ปิมครับ วู้ ขอบคุณมากๆนะครับพี่ๆทุกคน ขอบคุณแม่ๆ นายพันเทา นายพันเทาลูกจะโอ้มาอีกห้า
มาอีก ห้า เหลืออีกสิบสุดท้าย
เหลืออีกสิบสุดท้ายปิด challenge นายพันเทา หนูจะได้ แปะเดี๋ยวแม่เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันปิด challenge ก่อนหนูยังไม่ได้บวก
<laughs>
หนูค่อยๆบวกไปตามที่ตุงมา ขอบคุณนะครับหนึ่งแดงสองแดงเอามาอีกหนึ่ง
มาอีกหนึ่ง เหลือเก้าแล้วทุกคน
เหลือเก้าแล้วทุกคน เฮ้ยร้อยแดงอะใช้เวลาเท่าไหร่เองเนี่ยสิบแปดนาทีโอ้ยมาอีกสอง
มาอีกสอง
สิบแปดนาที
เหลือเจ็ด สิบแปดนาทีแม่ร้อยแดง
ขอบคุณพี่บัวเครือครับ
ร้อยกว่า เหลือเจ็ดแล้ว
เหลือเท่าไหร่ละ
เจ็ด
เจ็ดอีกเจ็ดปิด challenge อีกเจ็ดก็ปิด challenge แล้ว นะครับ มาอีกหนึ่ง
เท่าไหร่ หนึ่งเหลือหกแล้ว
เหลือหกแล้วทุกคน ลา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 ไปเลยไป
มาอะไรอีกหนึ่ง
มาอีกหนึ่ง
เหลือห้า
บวกอีกหนึ่ง
เหลือห้าเลยทุกคน
เหลือห้าแล้วทุกคนว้ายอีกสอง มาอีกสอง
เหลือสาม
เหลือสามดึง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 
ใครปิดสามเลยไหมมาสองเลยอีกหนึ่ง
มาอีกสอง มาสองเหลืออีกหนึ่ง กัน
เด้งมาเด้ง
เด้ง เด้ง
เด้งมา
เด้ง
หนึ่ง
เด้งมา
มา
มาเร็วมาดึง มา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  มามามา พาหลานแล้วก็
มาอีกห้าเกินด้วย
มาอีกห้าเกินด้วย โอ้ยขอบคุณครับปิด challenge พี่ปิมครับ
นี่นะจ๊ะ ปิซา แล้วนะจ๊ะ
ปิดชาเอ้ย
โอ้โอ้ จะโทรมาไม่รู้
มันมันถึงไหม
ติดแล้ว
ปิด challenge พี่ปิมนะครั
ฮัลโหลครับ
บขอบคุณครับ
อะไรจ้าพี่ จ้าพี่ตาล อยู่จ้า <laughs> โอเค จ้า
พรุ่งนี้เจอกันนะคุณเนตโอเค พี่ยาม ขอบคุณพี่ใจเดือนนะคะ พี่พี่คือ ตอนนี้รวมได้แปดห้าสี่นะคะเดี๋ยวรอรอของพี่ปริมตุ้งปึ้งมาห้าเท้าปุ๊บเราจะบวกแล้วก็จะได้อีกเท่าไหร่ เดี๋ยวรอนะคะพี่ปริม พี่ปริมพี่ปริมเฮ้ยให้เขาออกมาก่อนนะพี่ทุนโอ้ เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอพี่ปริมนะคะเดี๋ยวรอพี่ปริมนะคะ พี่ปริมจบ challenge แล้วนะคะ พี่ปริม มาแล้ว
มาแล้ว
นี่ ขอบคุณค่ะพี่ปริ
ห้าใบเทาจากพี่ปิม
ม เป็นเก้าศูนย์แปด
เฮ้ย จะหนึ่งร้อยแล้ว
จะถึงร้อยแล้ว
เอ้ยจะหนึ่งพันใบแดงแล้ว
จะถึงพันแล้วทุกคน โหยน่ารักมาก
เก้าศูนย์ไปหลีแค่สองร้อยใบปะ
ใช่ ขอบคุณค่ะพี่ปิม พี่ปิมไลค์น้องเตือนพี่หรือยังของแม่ต่อโอเคครับกำลังใจคนเก่งของพี่พี่ทุกคนแม่น้อย
แม่เลย
ร้อยแดงแลกห้าเทาแม่มา
โอ้โห
มา ร้อยแดงแลกห้าเทาของแม่ มาแป๊บหนึ่งนะทุกคนอย่าเพิ่งนะ หนึ่งสองสามเริ่มได้ เริ่มได้ฮับเริ่มได้ฮับ เริ่มได้เลย ทุกคน พี่ทูน้องกระเป๋านี้ใส่ใส่นี้ให้หนูที มาเลยเตือนแล้วค่ะเห็นตั้งแต่เมื่อคืนจ้าโอเคครับหนูก็ว่าเอ๊พี่ปิม พี่ เดี๋ยวนะแม่เดี๋ยวหนูจะ เดี๋ยวหนูจะปักหมุดของแม่มาแล้วของแม่ สอง สองแดง
เริ่มยังอ่ะ
สองแดงบวกห้าแดง
สอง แดงบวกห้าแดง
สองบวกห้า เดี๋ยวหนูปักหมุดของแม่ก่อนโอเคนี่ของแม่น้อยต่อนะครับ พี่มัวเจอเกิมเอากระเป๋าสีเขียวหนูลงพอ มาอีกสองแดง
สอง
เว้ย
มันวิ่ง
สนุกสนุก เดี๋ยวหนูเอา เดี๋ยวหนูเอาอันนี้ออกก่อนนะ
ส่วนนอกตอนห้องแอร์ปิดยัง ตอนนั้นนอก
โหนั่งแอร์ไม่ได้หรอมาหลายคนอะ มาอีกหนึ่ง
มา ได้ไหมคะได้
มาอีกหนึ่งมาอีกห้า
ขอบคุณค่ะ มาอีกหนึ่งมาอีกห้า
ขอบคุณครับได้ไหม